ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat เรื่องนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยกลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์เล่นซ่อนแอบรอบเมือง Brookhaven นั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห เรียกได้ว่าคอนเทนต์นี้หายไปสักพักเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไปแบบเล่นซ่อนแอบกันในบ้านในเพนท์เฮาส์ในสิ่งที่อัปเดตใหม่ต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองนะคะ ในรอบล้านปีนั่นเองคือเป็นการ comeback นะคะ เพราะว่า Brookhaven มันไม่มีอัปเดตอะไรใหม่ไงเลยไม่รู้ว่าจะไปเล่นซ่อนแอบที่ไหนนะคะ แต่วันนี้เราก็กลับมาแล้วนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่มาร่วมเล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะ มีน้องนิดาอาลีนน้องแก้มเนเน่อิมอิมน้องชิลลินคือน้องอะไร น้องซัมเมอร์ยี่หวาฟอร์อีฟนูรีนประชา น้องอะตอม น้องออร่าโชมาร์กน้องชาบูเอ่ยเอ่ยแล้วก็ใหม่ๆชอบกินไก่ปื้นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบหน้าคนเก่าๆก็จะเริ่มกลับมาแล้วนั่นเองนะคะ เหล่าคนที่น้องๆคิดถึงทั้งหลาย นอกจากนี้นะคะ ใครที่ FC คนไหนนะคะ ที่คิดถึง FC ของพี่ริต้าอีกทีนึงนะคะ คนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าตอบคำถามให้ว่าเขาหายไปไหนนะคะ ใครนะคะที่อยากเข้ามาเล่นกับพี่ริต้าอย่างนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทใน IG พี่ริต้านะคะ IG พี่ริต้าริต้า_คิทแคทนะคะ ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนเขาครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปนะคะ แล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่พี่ริต้าใส่อยู่นะคะ มี4สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ วิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกคอเขียนชั่นได้เลยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบรอบเมืองกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ออกไปเลยจ้าเด็กๆ ออกไปเลย แล้วเราบอกอ้าวพี่ริต้าเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเองจะให้หนูออกอีกเหรอออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย ออกไป เดี๋ยวพี่ริต้าดูก่อนว่าเราจะซ่อนแอบกันที่ไหนดี แล้วมันก็ไม่ค่อยมีส่วนไหนที่มันอัปเดตใหม่ด้วยนะ แย่เลย เราจะไปแอบที่ไหนดี ดูก่อนแล้วกันนะคะ จะแอบตรงที่เรายังไม่เคยแอบนะคะ เดี๋ยวลองดู ออกได้เลยค่ะ ออกเลย ออกช้าเริ่มช้านะคะ นอนดึกนะคะ <laughs> ขู่น้องๆนะคะ ออกช้าเริ่มช้านะคะ นอนดึกนะคะ ไอ้เต้าจังไร อย่ามา AFK ใส่พี่ริต้านะดูดิเช้ากินไก่ <laughs> ไปเร็วอีก3คนน้องเพจนี่คือใครเนี่ยเธอคือใคร น้องเพจมูนซันน้องพีชแน่ๆเลยนะคะพีชหายไปนานมากเลยนะคะน้องพีชพีชนาเนินซ่อเหรอแอบที่ไหนก็ได้เหรอคะพี่ริต้าแอบค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ริต้าแอบค่ะ น้องๆต้องออกนะคะ น้องๆต้องออกนะคะ ทุกคนออกนะคะ <laughs> บางคนอาจจะแบบเป็นคนใหม่นะคะยังไม่เคยดูคลิปเล่นซ่อนแอบของพี่ริต้าเลยยังไม่รู้นะคะอาลินนูรินออกแอบเสร็จแล้วพี่กีตาร์ใช่ค่ะแอบเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกค่ะไปเลยนูรินนูรินเร็วไปกินไก่ไกลๆนูรินเดี๋ยวพี่ริต้าเตะเลยออกมา <laughs> ยังไม่ทันเตะเลยนะคะโอเคงั้นเราไปขึ้นกันไปกันเลยดีกว่าพี่ริต้าเริ่มมีที่แอบในใจแล้วไปค่ะเราอยากจะไปแอบข้างบนนั้นมีคนเข้ามาไหมดูก่อนโอเคไม่มีไปดึมดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดึมดึมดื้อดื้อดึมเนี่ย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 อยากแอบบนนี้ค่ะวันนี้เดี๋ยวนะเราต้องขึ้นในช่วงเวลานี่นะเราขึ้นตรงนี้ได้ไหมไม่รู้อะไรเดี๋ยวนะที่มากดดันให้ฉันได้ฉันเลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยไปค่ะอย่าลืมเอาบันไดออกเดี๋ยวมันจะหายเองไหมอะบันไดอะมันตรงนี้แอบได้ไหม <laughs> ข้างในแอบได้ไหมอะนี่มันจะทำมาทำไมถ้ามันจะใช้งานอะไรไม่ได้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยนี่มันอะไรอะกดได้เปล่าอุ้ยตกใจบันไดขึ้นมาเฉยตกใจเลยเร็วบันไดออกไปเร็วมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งน่ากลัวจังแล้วเนี่ยขึ้นได้ไหมโอ้ทำอะไรกับอันนี้ไม่ได้เลยอะแย่จังหรือว่าเราจะปลอมตัวไม่ปลอมตัวก็ได้อยู่นะ เราปลอมตัวดีกว่านี่คาถานารูโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะเลยบันไดนี่เดี๋ยวมันก็หายเนาะหายโอเคชึ่งชึ่งนี่ฮะเราคาถาปลอมตัวนะคะนี่ทำตัวให้เล็กที่สุดเมื่อกี้เหมือนมีคนเข้ามาไม่มีเห็นผีแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็สีผิวเป็นสีนี้ใช่ปะนี่ไงเนียนนะเสื้อหาเสื้อสีให้มันเนียนมันจะมีให้เราไหมเนี่ยสีดำก็ได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนสีดำ black dress black dress นี่ เฮ้ยเนียนอยู่นะชุดดำนี่ก็เนียนอยู่นะเพราะสีผิวมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้แล้วเราก็นี่เรามาอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งเงาดำไม่มีใครเห็นฮ่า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 ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดโอเคเดี๋ยวนะเราอาจจะต้องขึ้นไป layer หนึ่งดีกว่าถ้าอย่างนี้มันจะเด่นนะเราอยู่ข้างล่างดีกว่าอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวบอกน้องให้เข้ามาเลยค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเด็กๆมาแล้วดึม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 นี่ค่ะยี่หวานะคะเข้ามาหาใน police station นี่คือใครอะตึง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  police station Shall we talk about it? You call me a friend สวัสดีค่ะชอบกินไก่ นี่แต่ละคนแต่งตัวน่ารักจังเลยเด็กสมัยนี้นี่ค่ะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? <laughs> ไหนเดินตุ้มตะตุ้มตุ้ยเฮ้ยเราต้องให้คำใบ้หนอนนอนขอคำใบ้ค่ะคำใบ้ก็คือเราสามารถปิดไม่ให้เห็นตัวอักษรได้ไหมโอเค พี่ริต้านะคะให้คำใบ้น้องว่าพี่ริต้าอยู่บนที่สูงไม่ได้อยู่บนพื้นแล้วก็อยู่ตรงสีดำพี่ริต้าตัวสีดำแล้วก็ใบ้ว่าอยู่ในที่เปิดคือไม่ทะลุแล้วก็มองเห็นได้เลยค่ะถ้าน้องว่าตรงนี้อะนะน้องก็จะมองเห็นฮ่าฮ่านี่เรานี่ยากตั้งแต่ตาแรกเลยนะนี่เราโหดเหมือนกันนะพี่ริต้าทำไมพี่ริต้าใจร้ายกับน้องๆจังเลยไม่รู้ทำไมเป็นคนใจร้ายเดี๋ยวเราร้องเพลงรอนะฮะ Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You broke me again. อยู่ไหน Why you so sure? Leave me alone. นี่น้องร้องไห้เหรอน้องจริงจังนะคะน้องจริงจัง Why you so sure? Leave me alone. เร็วๆใครหาเจอพี่ริต้ารับแอดเลยเนี่ยเน่เน่ชอบยิงก่อยบูน่ารักจังเร็วใครหาเจอพี่ริต้ารับแอดวู้ ใครหาเจอพี่ริต้ารับแอดนี่อยู่ในที่เปิดเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีคนขึ้นมาโอ้ my god ตัวไรนี่ตัวไรขึ้นมานี่อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้บันไดมันค้างอ่ะเฮ้ยอาลินปะนี่ต้องเป็นอาลินอาลินอีกแล้วเหรอทุกคนเลยอยากจะบอกว่าอาลินอะคือตั้งแต่เล่นซ่อนแอบรอบก่อนๆแหละคืออาลินจะเป็นคนที่เจอบ่อยมากจะแบบมีเซนส์อะหรือน้องมองใช้โปรมองเธอรู้ก็ไม่รู้นะนี่นะคะน้องกำลังพยายามอุ้ยอาลินคือเอ้ยไม่ใช่อาลินคนนี้ตัวเล็กๆนิดาจำได้แล้วนิดาตัวเล็กๆอ๋อไม่ใช่อาลินถ้าเป็นอาลินป่านนี้ก็คงเจอแล้วอุ้ยมีคนมา
Shall we talk about it?
จิก็โอ้ขึ้นมาแล้วอะเฮ้ยน้องต้องเห็นแน่ๆเลยมันเด่นอยู่นะเด่นมากเลยไม่รู้จะไม่เป็นคนใจร้ายวายขึ้นไม่ได้สิวายขึ้นไม่ได้สิ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วหรือว่าเราเดินหนีน้องดีไหมมันจะเด่นเกินไปไหมถ้าเราเดินหนีน้องแล้วทำตัวนิ่งๆไว้นี่นะคะดูว่าใครจะขึ้นได้ก่อนกันนะฮ่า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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว Shall we talk about it อุ้ยทุกทำไมทุกคนต้องมาแบบดันทุลังมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอะเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์น้องบอกอะไรอะใบเพิ่มเลยค่ะแก้มว่าอุ้ยหรือว่าน้องเจอแล้วหรือเปล่าอะน้องเจอแล้วไหมเจอแล้วหรือยัง Oh my god Oh my god ใกล้มากๆเลยน้องทำอะไรอ่ะทำไมถึงมามุงตัวกันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอ่ะฉันเต้นตุบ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 เลยเอาแล้วน้องคนเมื่อกี้ที่เดินขึ้นมาตรงนี้ได้นี่คือหายไปไหนแล้วอ่ะน้องบอกขอคำใบ้อีกค่ะ โอเคพี่ริต้าใบ้เพิ่มนะคะก็คือพี่ริต้าเนี่ยยืนอยู่แล้วก็ยุงนะคะยุง แล้วก็พี่ริต้าเนี่ยอยู่บนตึก something ไม่ให้แล้วน้องจะได้ไม่ต้องไปหาตามพื้นตามอะไรนะคะหาบนตึกอย่างเดียวเลย
Shall we talk about?
เฮ้ยน่ารักอ่ะนี่เอ้ยแต่มีมูนะเนี่ยถ้าเกิดออร่านะคะออร่าเฮ้ยออร่าอ๋อออร่าคนเดียวนะคะโอ้โหมีความจริงจังในการหามากนะคะตอนนี้หาทั้งทางภาคอากาศภาคน้ำนะคะไม่รู้จะมาเป็นคนใจ ร้ายพี่ริต้าอยู่บนฟ้าเหรอไม่ได้อยู่บนฟ้าค่ะอยู่บนหลังคาแต่ตรงนี้ก็เนี่ยมีคนมาบ่อยนะแต่เหมือนน้องขึ้นมาไม่ได้อะ <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูออร่าไม่ได้อยู่บนฟ้าค่ะอยู่บนหลังคาอุ้ยเนี่ยคือมากันบ่อยมากเลยตรงเนี้ยนี่เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนั่นใครเนี่ยเอยนะคะเอยเริ่มสงสัยไม่รู้ทำไมเป็นคนที่ใจร้ายไม่เพิ่มดีกว่าสงสารน้องนะคะไม่ใช่อะไรหรอกผ่านมา50นาทีแล้วน้องยังหาไม่เจอเลยจะใบ้ว่าอะไรดีอ่ะอยู่บนหลังคาแล้วกันนะบอกไปตรงๆใครเนี่ยมีแมลงหวี่แมลงวันมาอีกแล้วนะนี่คือใครอ่ะไมไมเหรอคือแล้วน้องๆนี่คือแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะแยกไม่ออกเลยว่าคือใครน้องถามว่ามีคนผ่านมาเยอะแล้วไหมคะพี่ริต้าบอกว่าเยอะแต่น้องอาจจะไม่ได้เงยหน้ามอง <laughs> ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดระหว่างนี้นะคะที่น้องเนี่ยเขากำลังหากันนะคะอย่างบากบั่นกันเลยทีเดียวเชียวพี่ริต้าไม่ได้แบบไปอยู่ในหลืบในรูอะไรนะบอกเลยว่าพี่ริต้าบอกว่าเป็นที่เปิดมากๆแบบน้องเห็นได้เลยโดยที่แบบน้องไม่ต้องมองอ่ะแล้วก็ใบว่าอยู่บนหลังคานะคะเรากำลังดูอยู่ว่าครั้งหน้าเราจะไปแอบที่ไหนดีไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปแอบแล้วเพราะว่าน้องเขาดูสงสัยตรงนั้นกันมากนะมีอะไรที่แบบเป็นรูที่แบบเราจะไปแอบได้ Shall we talk about นี่มีคนมาแล้วน้องก็มาตรงนี้บ่อยนะแต่ทำไมน้องไม่ขึ้นไปดูไอ้แหลมๆตรงนั้นคืออันตรายที่สุดมันคือปลอดภัยที่สุดจริงๆทุกคนจริงๆนะมันกลายเป็นปลอดภัยได้ไงเนี่ยตรงเนี้ยทั้งๆที่แบบมันก็เห็นเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่มันก็เนียนอยู่นะเราเนียนเองอะคือเราเก่งอะคะอะฮิอะฮิอะฮินะแอบที่ไหนดีอะครั้งหน้าดูสิเราไม่เคยแอบในตึกเลยนะจะว่าไปเพราะว่ามันแลดูยากไปกำลังคิดอยู่ว่าอ๋อไม่มีตาหน้าแอบที่ไหนดีบ้านหลังนั้นแอบได้ไหมอาจจะได้เรานะคะเริ่มทวีคูณนะคะความยากในการแอบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้องมีกันตั้งคนละ10กว่าชีวิตทำไมจะหาไม่เจอใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปอยู่ตรงสถานีรถไฟก็ <laughs> ขึ้นไปนั่งโง่ๆอยู่ที่ subway station ไม่ใช่ subway ไปนั่งโง่ๆอยู่ในบนรถไฟนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าไปเนี่ยน้องแลดูสงสัยตรงนี้กันนะแต่น้องขึ้นไม่ได้ไงน้องเล่นมาขึ้นบันไดตรงนี้น้องก็ปีนไม่ได้ดิน้องต้องไปปีนเนี่ยขึ้นตรงนู้นแล้วก็ต่อบันไดขึ้นมาตรงนี้คือถ้าเกิดมันขึ้นง่ายนะน้องก็คงเจอแล้วแต่ประเด็นคือน้องขึ้นไปไม่ได้หลังคาเนี่ยเฮ้ยนูรินนูรินนูรินกระโดดมาลูกกระโดดมาเลยกระโดดมาเลยกระโดดมากระโดดมาเนี่ยน้องมัวแต่มาหาตึกนี้นะคะน้องไม่ยอมเอาสวัสดีกระแต <laughs> โอ้ยน้องๆมารุมมาตุ้มอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะไม่เอ้ยชาบูชาบูใกล้ความจริงนะชาบูช่วยด้วยค่ะชาบูขังตัวเอง <laughs> ชาบูไม่ไปขึ้นฝั่งนู้นนะพี่ลิต้ายังไปขึ้นฝั่งนู้นเลยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเฮ้ยขึ้นไปได้แล้วโอ้ my god ชาบูไม่เคยเจอพี่ลิต้าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเขาหรือเปล่าขึ้นไปแล้วโอ้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้จังหวะนี้รุนระทึกใจเฮ้ยตรงนี้ลุ้นระทึกใจมากทุกคนโอ้ my god นี่เจอแล้วโอ้ my god เก่งมากชาบูเจอแล้วไหนไหนน้องบอกไหนไหนกันใหญ่เลยเก่งมาก Shall we talk about it you call me a friend เก่งมากมาเร็ว <laughs> นี่ค่ะพี่ริต้าอยู่นี่บินมาเลยแล้วบอกว่าไหนคือไม่รู้ว่าจะเรียกว่าที่ไหนดีอะเขาเรียกอะไรนะที่จัดวันเกิดค่ะ <laughs> ทุกคนงงตรงนี้มันเป็นอะไรนะมันอ๋ออันนี้มันเป็นที่เผาศพใช่ปะแต่พี่ริต้าครั้งที่แล้วพี่ริต้าบอกเป็นอะไรนะที่แต่งงานอะที่แบบที่คนเขามาสวดศาสนาคริสต์กันอะแบบงานแต่งงานเขาบอกตรงนี้มันเป็นที่สวดศพค่ะ <laughs> อะไรเนี่ยดูลินบอกว่าอะไรบนหลังคาโบสถ์เหรอเนียนจังใช่ Shall we talk about it They call me a friend ฮ่าฮ่าฮ่าชาวบูเก่งมากกระแตบอกไหนหลังคาโบสถ์ค่ะ Why you so sure Leave me alone ฮ่าฮ่าชาบูเก่งเกินไปต่อค่ะออกได้เลยจ้าชาบูบอกว่าเห็นอะไรดำๆก็เลยปีนขึ้นมาดูออกได้เลยจ้า ไปกันต่อ <laughs> เรารู้แล้วครั้งหน้าเราจะซ่อนไหนแต่น้องๆอาจจะคิดว่าอยู่แถวๆเดิมเพราะว่าเราเร็วไงเดี๋ยวเราจะไปสถานีรถไฟที่มันไกลๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเอ๊ะไม่อันนี้มันป้ายรถเมล์ไม่ใช่สถานีรถไฟ แล้วบอกของ่ายๆค่ะบอกมาแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นโอเคเอาละออกแล้วฮ่าฮ่าสถานีต่อไป next station is ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนตะดือดือดือ Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so sure? Leave me alone. Why you so sure? <laughs> ตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเฮ้ยหูยมันจะยากไปเปล่าเราจะ <laughs> ก่อนจะคิดนี่นะคะเราจะเป็นคนกำกับขับเขาเรียกขับรถไฟนั่นเอง Next station is ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน <laughs> บอกน้องว่าถึงแล้วเสร็จแล้วดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วเข้ามาเลยค่ะนี่พี่ลิต้ารออยู่นะจ๊ะไปเราไปดูซิมีใครเข้ามาแล้วบ้างสวัสดีค่ะ
ชอบกินไก่บูนิดาชอบกินไก่บู
ด่าหน้าแกล้งสุดๆหน้าตาน่าแกล้งมากสวัสดีเธอคือใครจำฉันมาทำไมโอ้ยน่ากินจังเลยนะข้างบนเธอต้องการอะไรนี่นะคะเสื้อริต้าคิทแคทสีม่วงสวยมากเลยนะคะทุกคนลองทายว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตาเชียวเดี๋ยวเราหากันช้ามากพี่ริต้าว่า2ตาน่าจะพอแล้วนะคะดูกันเพราะว่าสถานที่ที่แอบแต่ละที่ของเราเนี่ยเด็ดๆทางนั้นบอกเลยวันนี้ฮ่าฮ่าฮ่ายากจริงๆเดี๋ยวใบ้ให้น้องก่อนนั่นคือไมไมหรือโทมัสเนี่ยสรุปไม่ใช่ไมไมไม่ได้ทั้งไมไมไม่ใช่ทั้งโทมัสคำใบ้ที่พี่ริต้าให้น้องนะคะก็คือพี่ริต้าตัวสีดำเหมือนเดิมไม่ได้อยู่ในที่ที่ทะลุก็คืออยู่ในที่เปิดนั่นเองแล้วก็พี่ริต้านั่งอยู่เฉยๆค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่บนพื้นไม่ได้อยู่บนหลังคาแล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตึกด้วยค่ะตัดได้เยอะเลยไม่ได้อยู่ในตึกไม่ได้อยู่บนพื้นด้วยไม่ได้อยู่บนหลังคาน้องงงเลยพี่ริต้าอยู่ไหนนี่
พี่ริต้าอยู่วิ
จะมีใครลงมา subway กันบ้างไหมนี่พี่ริต้าต้องมี standby ตรงนี้นะแล้วประเด็นอะคือ subway มันมีหลายที่เลยนะแต่ตรงนี้เป็นที่ที่ไกลสุดที่คนไม่น่าจะคิดถึงนะคะฮ่า เดี๋ยวบอกก่อนว่าอยู่ไกลจุดเกิดฮ่าฮ่าอยู่ไกลจุดเกิดค่ะบอกว่าไม่ได้อยู่บนที่สูงอยู่บนที่ต่ำน้องบอกว่าไกลมากไหมคะไกลแบบกลางๆอะไม่รู้จะบอกว่าไงดีตรงนี้จุดเกิดแล้วมันอยู่ตรงนู้นคือมันก็ไกลแต่มันไม่ไกลมากพี่ริต้าบอกว่าถ้าไกลมากเอ้ยเฮ้ย oh my god oh my god no me no me no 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 see oh my god มีคนมามีคนมามีคนเข้ามามีคนเข้ามาเฮ้ยเข้ามาแต่ออกไปแล้วอะเฮ้ยน้องเข้ามาแต่น้องออกไปแล้วน้องไม่เจอพี่ริต้านั่นน่ะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยใครอะเฮ้ยเกือบเจอแล้วว่าใครอะเธอคือใครคนเนี้ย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 ใครไม่รู้อะเกือบเจอแล้วคือน้องเข้าไปแล้วนะถ้าพี่ริต้านั่งอยู่ตรงนั้นอะคือเห็นเลยแต่ว่าประเด็นคือพี่ริต้านั่งอยู่ตรงคนขับไงน้องเลยไม่เห็นเฮ้ยขนลุกเลยอะ Oh my god เกือบเจอแล้วแล้วคือสถานีนะมันมีตั้งเยอะแต่ทำไมน้องมาที่สถานีนี้เนี่ยอ๋อเทบักเก่งมากใช่ใช่ใช่คนนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไหนก็ไม่รู้หายไปแล้วเนี่ยสู้ๆนะคะนั่งอยู่บนเก้าอี้ค่ะแต่ไม่ได้อยู่ในตึกนะคะน้องงงเลยคนผ่านเยอะไหมคะต้องบอกว่าไม่มีใครผ่านเลยดีกว่าค่ะน้องถามว่าคนผ่านเยอะไหมคนผ่านไม่มีเลยค่ะบอกเลยเฮ้ยมาแล้วโอ้ my god ใคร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  ใครอะนิดาโอ้ my god นิดานิดา warp ไปแล้วโอ้ my god ยุงยุงตัวใหญ่มากทุกคนยุงยุงโอ้อะไรเนี่ยนี่มันวิชาตบยุงคือเมื่อกี้นิดามาแล้วนะคะแต่นี้เนี่ยนิดา warp ไปที่อื่นแล้วเนี่ยคือมองจากตรงนี้คือไม่เห็นเลยต้องเดินมาถึงจะเห็นพี่ริต้านั่งอยู่เฉยๆเลยค่ะจริงๆไม่ได้โกหกเลยเนี่ยแต่ดีนะที่เราไม่เลือกไปนั่งตรงนู้นนะไม่งั้นเราโดนเจอไปแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ๋อไม่มีอะไรคิดว่ามีห้องน้ำในนี้สิว้าวสุดยอดเลยพี่ริต้าเนียนเนาะ เหมือนน้องอะสงสัยไอ้พวกสถานีรถไฟแหละแต่ว่าน้องแค่ยังไปไม่ถูกสถานีแค่นั้นเองค่ะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ มีใบอีกไหมคะใบว่าพี่ริต้าไม่สามารถเห็นคนที่อยู่ข้างนอกได้น้องถามว่าสีอะไรสีดำนั่งอยู่บนเก้าอี้สีเทาแต่เบาะสีฟ้า <laughs> ละเอียดไปเก้าอี้สีเทาตัวพี่ริต้าสีดำคงไม่ต้องบอกนะคะว่าเบาะมันสีอะไรอันนั้นน่าจะละเอียดไปหวังว่าจะมีคนมาถูกสถานีนะจ๊ะจะรอค่ะตรงเนี้ย May I have your attention please หรือเราใบ้ไหมว่าอยู่แถวแถว Not Estate มันจะละเอียดเกินไปไหมเฮ้ยเฮ้ยเด้ออร่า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 เอาจงหัวใจเฮ้ยมาแล้วลงไหมลงไหมจังหวะนี้น้องข้ามไปเฮ้ยน้องหรือน้องจะลงมาไหมมาไหมมาไหมน้องมาเร็วมาเร็วมาแล้วมาลงเราไม่ลงนี่น้องแกล้งพี่ริต้าเหรอเนี่ยอ้าวไปแล้วโอ้จะเจออยู่แล้วไปตรงนู้นแล้วเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเลยโอ้โหไปซะแล้วเกือบแล้วเฮ้ยนั้นเราต้องใบเพิ่มแล้วแหละเพื่อให้เกมมันจบนะคะไม่งั้นวันนี้ไม่น่าจะจบนะคะต้องใบว่า อยู่แถวแถวป้าย Brookhaven ซึ่งป้ายมันมีอยู่กี่ป้ายเดี๋ยวดูกันมีกี่ป้ายเนี่ย1 2 3มี3ป้ายมีป้ายขาวกับป้ายดำเดี๋ยวบอกน้องว่าอยู่แถวแถวป้ายสีขาวแล้วกันโอเคแฮ่น้องบอกว่าอยู่ใกล้สถานที่ไหนคะโอเคโอเคบอกน้องแล้วว่าอยู่ใกล้ป้ายบุ๊กสีขาวน้องก็เลยว้ามาตรงนี้นะคะยังไงอย่างเงี้ยคือต้องลงมาดูสถานที่เนี่ยสถานีนี้แล้วอ่ะมันไม่มีตรงไหนที่น่าสงสารไปกว่าไอ้ตรงนี้แล้วนะจริงๆตรงไหนมันจะมีเก้าอี้ได้น้องลองคิดดูว่าเนี่ยผืนแบบผืนป่าแบบเนี้ยมันจะมีเก้าอี้ให้นั่งได้ยังไงใช่ไหมยังไง ยังไง ยังไง ยังไม่มีใครลงมาสถานีเลยจอยไหนแล้วเฮ้ยโอ้เกม โอ้ my god เกมเจอแล้วโอ้โหดีดกีตาร์โชว์ด้วยแก้มกับใครแก้มกับใครไม่รู้แก้มกับใครเนี่ยแก้มกับแก้มไม่ใช่แก้มกับใครเนี่ยแก้มกับชาบูอีกแล้วเหรอชาบูแก้มเจอแล้วค่ะฮ่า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 บอกน้องเลยอยู่ตรงเรียกอะไรเดีย subway ฮ่าฮ่าพี่ริต้าอยู่ subway ตรงรอเอสเตทค่ะมาเลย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 ทุกคนต้องปรุงด้วยสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชอบใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะโหเก่งจังเนาะแก้มเก่งจังเลยอ่ะ นี่นะคะคือชุดโปรดของแก้มเห็นแล้วจำได้เลยว่าเป็นแก้มมาเร็วมาเร็วนิดาหนูไม่ต้องเลยนิดาเนี่ยหนูมาแล้วรอบนึงแต่หนูไม่มาตรงนี้เดี๋ยวบอกแก้มเก่งอ่ะนิดาบอกเราเข้าสถานีนะแต่ไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ใช่นี่นะคะประมาณนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นซ่อนแอบรอบเมืองในวันนี้นะคะจบไปโดยระยะเวลา 36 นาทีนะคะมี 2 รอบนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะใน IG นะคะตรงโปรไฟล์มีเขียนเขาครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปนะคะเพื่อที่จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีสีชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ7 Robux เท่านั้นนะคะวิธีการซื้อนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าเลยคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย น้องบอกเอาอีกเล่นอีกสนุกแบบสนุกมากสนุกจริงๆตบยุงเหมือนกันเล่นอีก